ฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยประชาชนเขารู้กี่เปอร์เซ็นต์ว่า ไอสารเนี่ยถึงตายนะเก็บไม่ดีจับไม่ดีแล้วเป็นเรื่องเลยเนี่ยเขารู้ไหมฮะว่ามันอันตรายนอกจากมันให้ผลดีกับผลผลิต
ค่ะ เริ่มอธิบายจากตัวสารก็ได้ชื่อมันค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วตัวสารเคมีตัวนี้นะฮะที่เรียกว่าโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีการใช้กันมานาน
ครับ
แล้วก็เป็นผลพวงของงานวิจัยของนักวิจัยหลายๆท่าน
อืม
โดยตรวจสอบพบว่าสารโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย
ค่ะ
โดยตรวจสอบพบจากการค้นพบโดยบังเอิญนะครับว่า
อืม
ช่างพลุเนี่ยเคยทำพลุ ดอกไม้ไฟเสร็จแล้วได้มีการเอาน้ำที่ล้างหรือน้ำที่เกิดจากการ
อืม ฮะ ทำพลุ
ทำพลุเนี่ยนะครับไปราดอยู่บริเวณต้นลำไยอาจจะอยู่ในบริเวณใกล้ๆบ้าน
ฮะ ครับ
ค่ะ
พอกดราดไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่าไอสารตัวนี้มันไปเกิดการกระตุ้นให้เกิดการออกดอกได้ภายในระยะเวลาประมาณไม่เกิน30วัน
อืม
อืม
อ๋อ
ก็เลยเกิด แรงบันดาลใจของเกษตรกรที่ทำพูดท่านนั้นนะว่า
ครับ
ค่ะ
ฉุกคิดได้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นว่าสารตัวนี้มันมีปฏิกิริยา
เร่งดอก เร่งผลผลิต
สามารถที่จะเร่งดอกเร่งให้เกิดตาดอกได้
อ๋อ
ซึ่งในกระบวนการของนักวิชาการเนี่ยก็พอที่จะสรุปได้ว่า
ครับ
ค่ะ
สารตัวนี้มันไปทำให้เกิดการ
เร่งผลผลิต
ฟอร์มช่อดอก ใน
อืม
อ๋อ
บริเวณยอดของต้นลำไย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ลำไยเนี่ยสามารถที่จะออกดอกพร้อมเพรียงกัน
ครับ ครับ
หากมีปัจจัยการอื่นๆที่เหมาะสมเช่น
ค่ะ
มีการดูดซึมสารอย่างตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในการใช้สารตัวนี้ในเชิงวิจัยและเชิงคำแนะนำ
อืมค่ะ
ครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะต้องหลังจากให้สารไปแล้วเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องมีการให้น้ำ
ค่ะ
ที่บริเวณโคนต้นของลำไย
ค่ะ
เพื่อให้ลำไยค่อยๆดูดซับสารตัวนี้
ครับ
ค่ะ
เข้าไปในลำต้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปแสดงปฏิกิริยาที่ช่อดอกที่ผมว่า
ค่ะท่านคะสารนี้เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าไปใช้กับพลุหมายความว่าเป็นสารเคมีที่ใช้กับในการทำวัตถุระเบิดหรืออะไรยังไงคะเป็นสารควบคุมเป็นสารต้องห้ามหรืออย่างไรคะ
อืม วัตถุระเบิด
ครับสำหรับโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยนะครับเป็นสารเคมีที่ถูก กำกับไว้ในพรบควบคุมยุทธภัณฑ์
ครับ
ปี 30 นะครับ
ควบคุมยุทธภัณฑ์ก็คือพวกอาวุธ
ใช่ครับ
อืม
เป็นสารเคมีที่ใช้เป็น
อืม เป็นสารประกอบระเบิดป่ะฮะอันนี้
ใช่ครับเป็นสารประกอบที่ใช้ในการทำพลุ
อ๋อ อ๋อวัตถุระเบิด
อยู่ในบัญชีของพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ปี
ซึ่งจะนำเข้าต้องแจ้ง
30 ใช่ครับต้องขออนุญาตกับ กระทรวงกลาโหมทีนี้
อ๋อ
ครับ
ประเด็นมันคือว่าในประกาศฉบับนี้นะครับได้ยกเว้นว่าสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มีความเข้มข้นไม่เกิน 15% แล้วมีการผสมสารหน่วงแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยนะครับ
อืม เอาเข้ามาได้ไม่ต้องขออนุญาต
สามารถ ใช่ครับต้องมาขออนุญาตกับกรมวิชาการเกษตร
อ๋อ
ขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตรายปี
ครับ
35 นะครับ
ครับ
ซึ่งนับตั้งแต่กรมวิชาการเกษตรประกาศในปี 50 เนี่ย ก็ยังไม่มีบริษัทใดมาขอขึ้นทะเบียน
ค่ะ
อืม
วัตถุอันตรายก็คือสารโพแทสเซียมคลอเรตซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป
ครับ
ความเข้มข้นไม่เกิน 15%
อืม
ยังไม่มีใครมา
และมีการผสมสารหน่วง
ยังไม่มีใครมาแจ้งเลยว่านำเข้าอันนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนำเข้าเป็นวัตถุระเบิดหมดแล้วฮะ
ยังไม่มี ใช่ครับ ใช่ครับต้องนำเข้า
แจ้งกระทรวงกลาโหมหรือไม่แจ้งหรือแอบนำเข้า
ต้องมีการแจ้งกระทรวงกลาโหมครับ ตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ปี 30
อา แล้วที่เขานำเข้าจริงเนี่ยแจ้งไหมครับ
แจ้งครับแจ้งครับตามว่า
เพราะเขาไปช่องกระทรวงกลาโหมใช่ไหมครับไม่ได้มาช่องทางกรมวิชาการเกษตร
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ ซึ่งแปลว่าปริมาณความเข้มข้นมันสูงกว่า
สูงกว่า 15%
ฉะนั้นมันก็แปลว่าอันตรายกว่าหรือเปล่า
โดยหลักเนี่ย
ระเบิดง่ายกว่าหรือไงครับ
โดยหลักกว่าเนี่ยโดยหลักก็คือว่าถ้าเกิดจะมาใช้ทางการเกษตรเนี่ยเรา นิยามว่าจะต้องมีการผสมสารหน่วงปฏิกิริยา
อืมไม่ให้มันระเบิดติดไวอะไรเงี้ยนะ
สารหน่วงนี่คืออะไรคะสารหน่วง
สารหน่วงก็คือเป็นการไม่ให้เกิดทำไม่ให้ตัวโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยไปทำปฏิกิริยาในการเร่งให้เกิด
มี เออ
การเผาไหม้กรณีเกิดมีประกายไฟ
ค่ะ สารหน่วงที่ต้องนำมาใช้คือ
อืม
ครับ
อะไรบ้างคะคุณยก
สารหน่วงนั้นก็จะถูกกำหนดอยู่ในตัวประกาศของกรมวิชาการเกษตรนะครับจะมี
อ๋อ
ครับ
หลายชนิดนะครับ
หลายตัวอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ซึ่งผู้ขึ้นทะเบียนต้องมาแจ้งว่าสารหน่วงเนี่ยมี
ครับ
อ๋อ
ประกอบด้วยอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้น
ทีนี้
นะครับ
ตอนนี้ปัญหาก็คือ1ไม่มีเกษตรกรรายใดมาแจ้งเลยเพราะว่าใช้ช่องทางตามพรบของกระทรวงกลาโหม
ของกระทรวงกลาโหม
ไม่มีผู้ประกอบการรายใด
ไม่ค่ะ
มาขอขึ้นทะเบียน
อืม
มาขอขึ้นทะเบียน
ว่าจะ
อืม
อ๋อ
ผลิตสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มีความเข้มข้นน้อยกว่า 15%
ตาม
เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่ามีเกษตรกรรายใดเอานำไปใช้บ้างหรือมันเล็ดรอดมายังไงคะมันถึงได้เข้าสู่ท้องตลาดแล้ว
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าตัวนี้ยังไม่มีขายในท้องตลาดเพราะว่า
อืม
อืม
ยังไม่มีผู้ผลิตมายื่นคำขอ
ถ้าฟังว่ายังไม่มีขายในท้องตลาดแต่ปัจจุบันที่เขามีใช้กันเนี่ยมันคือ
ครับผม ก็คือเกิน 15%
ซึ่งกำลังจะอธิบายว่ามันอันตราย
ใช่ครับ
หรือไงครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิน
มันอันตรายไม่มีสารหน่วงมันติดไฟง่ายมันระเบิดง่ายเสี่ยงตายอย่างงี้ครับ
ถูกต้องครับ ครับมันพอมันมีอันตรายเนี่ยมันก็มีหลักเกณฑ์ในการที่จะครอบครองในการผลิตจะมีกระบวนการอย่างไรในการครอบ
เออ
อืมค่ะ
ครอง
ครับ
การจำหน่ายและการเก็บรักษา
โอ๊ย
อันนี้จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของพรบควบคุมพืชภัณฑ์ปี
เออ อา
30 ของกระทรวงกลาโหมนะครับ
แสดงว่ามันผิดหมดเลยเหรอครับ ถ้าสมมุตินำเข้ามาถูกแต่เก็บผิด
ก็คือผิดวิธีก็อาจจะมีอันตราย
ผิดวิธี ครับ
นะครับแต่จริงๆหลักเกณฑ์ที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะรัดกุมแล้วก็
อืม
ครับ
มีมาตรฐานสูงมากนะครับ
วันนี้เกษตรกรถามตรงนะท่านถ้าฟังดูแบบนี้เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเกษตรกรรู้วิธีเก็บจริงๆไหมว่ามันติดไฟง่ายนะมันระเบิดตายนะไปผสมอย่างอื่นหรือไปตำมันน่ะมันอันตรายเขารู้ไหมครับจริงๆ
ต้องใช้สารหน่วงอะไรอะ
จริงๆแล้ว
เขารู้ไหมครับ
ในเรื่องของหลักการให้ความรู้เกษตรกรเนี่ยนะครับอยากจะเรียนงี้ว่าเกษตรกรชาวสวนลำไยหรือพืชอื่นๆเนี่ย
ครับ
จริงๆทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเรามีระบบเรียกว่าเกษตรกรที่อยู่ในระบบการรับรองแหล่งผลิตพืช
ครับ
ลำไยก็เป็นเกษตรกรกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในระบบของเรา
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามีการพูดคุยกันเรื่องการผลิตลำไยนอกเหนือจากวิชาการทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยเรื่องการใช้สารตัวนี้เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นคำแนะนำที่เราให้เกษตรกรไปทุกครั้งเนี่ยก็จะมีเรื่องการวางแผนการผลิตว่า
อืม
อืมค่ะ
เกษตรกรหากจะใช้สารโพแทสเซียมคลอเรต
ต้องใช้เท่าไร
เพื่อใช้ในการเร่งดอกเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่
อา ผสมอะไร
ปริมาณการเก็บอย่างไรไม่ควรนำมาเก็บสะสม
อืม ครับ
แหล่งผลิตแหล่งที่จะเก็บสถานที่ควรเป็นอย่างไรโปร่งโล่งไม่ติดกับพื้นที่ที่มี
ต้องโปร่งโล่งอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ
ประกายไฟหรือไม่ซุ่มเสี่ยงต่อการเกิดประกายไฟที่จะอาจจะมีปัญหา
ครับ ไม่ไปสูบบุหรี่ไปทำไปอย่างงี้อันตรายเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าที่ผ่านมาอบรมไปแล้ว
อบรมไปแล้วครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ เขารู้กันสักถ้า100คนเนี่ยรู้วิธีว่าถูกต้องนะเวลาเก็บอย่าเก็บเยอะสต๊อกเยอะระเบิดแรงนะ ถ้าเก็บน้อยระเบิดน้อยเสี่ยงต่ำหน่อยหรือเก็บแล้วต้องโปร่งอากาศถ่ายเทเนี่ยเขารู้กี่คน100คนเนี่ยรู้กี่คนว่าเก็บอย่างนี้นะผสมอย่างนี้นะอันตรายนะ
ครับ จริงๆแล้วในหลักการที่เราให้ความรู้ไปเนี่ยนะฮะ
สักเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เราให้ความรู้ทุกๆคนที่อยู่ในระบบของเรา
ครับ
ทีนี้ตัวเกษตรกรอาจจะได้รับทราบข้อมูลเนี่ยแล้วก็มีความระมัดระวังหรือว่าอาจจะไม่เท่ากันใช่ครับ
ไม่เท่ากันแต่ละคน ฉะนั้นวันนี้ถ้าฟังอย่างเงี้ยท่านรองอธิบดีอธิบายนิ่งครับว่าประชาชนภาคเหนือที่ปลูกลำไยเนี่ย สารที่เขามีอยู่เนี่ยเขามีความเสี่ยงขนาดไหนว่าเขาอาจจะอันตราย ที่วันนี้เราออกมาเตือนเนี่ยครับ
ครับ
เขาเสี่ยงขนาดไหนว่าเขากำลังเสี่ยงนะเขาเข้มข้นสูงนะที่ทำอยู่เนี่ย
คือตอนนี้เรากำลังคิดอย่างนี้ว่า
เชิญนะ
ท่านอธิบดีเองเนี่ยในส่วนของกรมเองนะฮะเรา
ค่ะ
ครับ
คิดว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเกษตรกร
ครับ
ผ่านระบบรับรองแหล่งผลิตพืชเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าสารตัวนี้เป็นประโยชน์ก็จริง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ท่านควรจะได้มาโดยการไปขออนุญาต
ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
ต้อง
ค่ะ
ตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ปี 30 นะครับ
อืม
วิธีการใช้เนี่ยจะต้อง ตามหลักวิธีการที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
ครับ
การเก็บรักษาเนี่ยท่านต้อง
ค่ะ
เฝ้าระมัดระวังในเรื่องสถานที่เก็บ
ค่ะ อา
เรื่องของประกายไฟเรื่องไม่ทำให้เกิดความร้อน
ค่ะ อาค่ะ
เรื่องที่ไม่วางเอาสารอินทรีย์ไปใกล้เพื่อป้องกันอันตรายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม
แม้ว่ามันจะมีประโยชน์ค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่โทษก็
ในการผลิตลำไย
ค่ะ
รุนแรง
แต่โทษก็รุนแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่จากวิดีโอนะคะ VTR จะเห็นภาพมีเกษตรกรใส่ชุดสีเป็นชุดแบบป้องกันนะคะแล้วก็มีการพ่นสารแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะที่เห็นอยู่อันนี้เขากำลังทำอะไรคะเนี่ยท่านอันนี้เป็น
ครับ ตอนนี้ ครับ
เกษตรกรที่ได้รับการอบรมมาจากกรมแล้วใช่ไหมคะ
ครับใน
ถึงดูเหมือนจะป้องกันตัวเองแล้วก็
ครับ
ปฏิบัติถูกต้อง
ตามหลักการใช้สารทั่วไปที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่เรื่องการอ่านคู่มือคำแนะนำในการใช้สาร
ค่ะ
ชนิดปริมาณ
อา
ส่วนผสม
ค่ะ
ผู้ใช้ต้องมีการสวมเสื้อสวมหน้ากากนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการฉีดการยืนห่างจากละอองสารฟุ้งกระจายอันนี้จะมีถูกกำหนดไว้หมดในเรื่องของใช่ครับถูกต้องครับ
อา ค่ะ อืม ต้องดูทิศทางลมด้วยไหมคะใช่ไหมคะ อ๋อแล้วนี่ก็เป็น
อืม
อันนี้ก็เป็น
อะไรที่เขาใช้
เขาใช้
ใช่สารตัวนี้ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อเป็นสารตัวนี้แต่ต้อง
อืมอ๋อเขาพ่นอย่างนี้คือเขาผสมน้ำแล้วก็พ่นใช่ไหม
คือตอนนี้มี2วิธีนะฮะถ้าหลักทั่วไปเนี่ยเขาใช้ผสมน้ำแล้วก็ราดที่โคนต้นนะครับตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นผลงานวิจัยของกรมวิทยาการเกษตร
ค่ะ
ว่าหากใช้โพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยนะครับ
ได้ผล ฮะ
ที่เป็นไฟเป็นข้นสูงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ใช้ที่ประมาณ100กรัมต่อเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม
ค่ะ
1 เมตร
โอ้โฮ
แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ราดโคนต้น
โอ้โฮเขาชาวบ้านเขารู้ไหมว่า
อืมๆ
รู้ครับ
ต้องคำนวณอย่างงี้
รู้ครับรู้ครับรู้ครับ
รู้นะครับว่าประมาณนี้ต้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ต้อง
อัน
ครับ
รู้นะครับ
วิธีแรกคือราดที่
เพราะว่า
ลาดโคน
โคนต้นอันนี้วิธีที่ 2หรือคะ
โคนต้นแล้วก็อาจจะมีบางรายเนี่ยสามารถที่จะใช้พ่นทางใบได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม การพ่นอย่างงี้นี่คนพ่นเนี่ยสูดเข้าไปอันตรายไหมครับ สูดเข้าไปเหมือนกับสารยาฆ่าแมลงเนี่ยเขาบอกอันตรายเป็นมะเร็งไอ้นี่เป็นอันตรายไหมครับ
ก็ อันนี้ก็อาจจะมีตัวผู้ ผู้พ่นเนี่ยจะต้องใส่เสื้อคลุมนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็ใส่หน้ากากใช่ครับ
ใส่หน้ากาก อาค่ะ
อันตรายเหรออันนี้คือมีผลต่อสุขภาพเหรอ
เพื่อ จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเวลาเราแนะนำจริงๆนะฮะเราใช้ให้ใช้ทางดิน เป็นหลักเลย
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เขาไปผสมแบบนี้
เดี๋ยวจะมาถามกันต่อว่าจะมีสารตกค้างหรือไม่อย่างไรมีท่านผู้ชมโทรศัพท์มาสอบถามด้วยว่าแล้วถ้าเราบริโภคลำไยที่เขาใช้สารเนี่ยไปจะมีผลอะไรกับร่างกายไหมเดี๋ยวให้ท่านรองอธิบดีมาตอบในช่วงต่อไปนะคะช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่กันค่ะ
ครับ
เอาผักสดออกไป
โอ้แม่ยังเอาดังละ
ทั้งร้านนี่ขาดบ่ได้เลย ใส่โทรสั่งปลาสั่งผักทุกชนิด
เปล่าลงแก้วลงโอ้ยแสบหูนะแม่
ใส่ดีเทคเงินเสียงชัดหลายมันจนแสบแก้วหูดีแท็กโทรมวนเว้าแสบ แสบอีหลี
เคล็ดลับความรวยแบบธกสทธนาคารก ก่อนใครสสลากธกสฝากร้อยลุ้น10 ล้านถึง36 ครั้งลุ้นต่อทองคำแท่งถึง15 เมษายน 2558 รีบฝากจะได้รีบรวยนะคะ
เราจะช่วยคืนรอยยิ้มให้กับชาวนาด้วยการสนับสนุนให้ชาวนามีเงินทุนในการปลูกข้าวเราช่วยสร้างทางเลือกให้กับชาวนาเราส่งเสริมด้านการตลาดและวางแผนการจัดการผลผลิตให้กับชาวนาและยังช่วยให้ชาวนาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอีกด้วยครับเราพร้อมแล้วครับที่จะช่วยเหลือชาวนาให้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนอ้อแต่ต้องระวังนะครับใครชวนขายข้าวแล้วให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดมากจนผิดสังเกตดูดีๆระวังโดนโกง นะครับ
เหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึก เทคโนโลยีอัจฉริยะ Flex Steer เร้าใจแบบสปอร์ต สะดวกสบายแบบ comfort All New Hyundai Elantra Sport ร่วมฉลอง 7 ปีอย่างยิ่งใหญ่กับรถยนต์ Hyundai H1 พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ
ทำไมเมื่อโดนไฟฟ้าสถิตแล้วถึงรู้สึกเจ็บ
คือมันเหมือนเราเป็นเราไปโดนคนอื่นก็เป็น
ร่างกายของเราน่า จะเป็นตัวนำไฟฟ้าได้อยู่แล้ว
มาหลังๆไม่เป็น ไฟหมด
มหัศจรรย์พันกาย
ไข่ไก่ชินโจ
รายการมหัศจรรย์พันกายและสสส อยากให้คนไทยสุขภาพดีห่วงใครให้ใส่หมวก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะบ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ นุ่นขอพาคุณผู้ชมมาชมความงดงามของงานศิลป์สไตล์ล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็สามารถสะท้อนได้ถึงวิถีชีวิตความเชื่อประเพณี ซึ่งอาณาจักรนี้เนี่ยนะคะจะมีความงดงามขนาดไหนมาติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองเชียงใหม่ที่เหล่านักท่องเที่ยวคุ้นเคยกันดีนะคะซึ่งนอกจากจะรายรอบไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วบริเวณตรงข้ามพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาซึ่งที่นี่เขาก็ได้รวบรวมเรื่องราวด้านศิลปะวัฒนธรรมของเมืองเหนือเอาไว้ให้ได้ชมกันอย่างครบถ้วนในที่เดียวเลยละค่ะ และสำหรับวิถีชีวิตของชาวล้านนาจะงดงามขนาดไหนต้องมาถามท่านนี้เลยค่ะนั่นก็คือคุณชัยวัฒน์นั่นเองผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชัยวัฒน์คะในทุกครั้งที่นุ่นดูละครดูภาพยนตร์แล้วแสดงออกถึงชาวล้านนาเนี่ยนุ่นชอบประเพณีของเขามากเพราะแฝงไปด้วยคติความเชื่อต่างๆอย่างห้องนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยก็เป็นบรรยากาศของการทำบุญของชาวล้านนาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ คนเหนือเนี่ยนะครับค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับประเพณีวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแม้กระทั่งข้าวของเครื่องใช้ก็ตามนะครับมักจะมีคติแฝงอยู่ข้างในครับ
ค่ะพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนานี่เรานำเสนอเรื่องราวอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเมืองครับที่จะผูกพันเกี่ยวกับพุทธศาสนาครับแบ่งออกเป็นห้องๆได้ทั้งหมด14ห้องนะครับ
งั้นคุณชัยวัฒน์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งที่นำมาจัดแสดงมีอะไรบ้างยกตัวอย่างก็ได้ค่ะ
ได้ครับอย่างห้องนี้นะครับก็เป็นห้องการจำลองตัวอย่างของวิถีชีวิตในวัดนะครับด้านนี้ก็คือวิหารนะครับวิหารของชาวล้านนาเราก็จะเป็นวิหารทรงต่ำส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นการส่งน้ำพระพุทธรูปครับชาวล้านนาเราเนี่ยจะไม่นิยมส่งน้ำผ่านองค์พระพุทธรูปโดยตรงครับก็จะมีการใช้ไม้เนี่ยนะครับแกะเป็นลางลินอาจจะแกะเป็นรูปสัตว์ในตำนานหรือสัตว์ป่าหิมพานต์ตามแต่จินตนาการของช่างครับชาวบ้านก็จะนำสลุงเนี่ยนะครับใส่น้ำอบน้ำปรุงน้ำหอมพร้อมทั้งดอกไม้เนี่ยนะครับมาเทลงบนลางลินเพื่อส่งน้ำสู่องค์พระพุทธรูปโดยตรงครับ
นอกจากนี้การทำบุญของชาวล้านนาจะแตกต่างกับพื้นที่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็เช่นการถวายครัวทานเนี่ยเมื่อมีการเฉลิมฉลองหรือมีการจัดสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่เนี่ยนะครับชาวบ้านก็จะนำข้าวของเครื่องใช้ใส่ในตะกร้ามาแล้วก็นำไปถวายวัดตกตอนเย็นเนี่ยนะครับก็จะมีงานบุญเรียกว่างานปอยเป็นงานเฉลิมฉลองครับงานปอยเนี่ยนะครับก็จะมีการแสดงการละเล่นดนตรีของชาวพื้นเมืองเนี่ยนะครับ
และยังมีห้องอื่นๆอีกไหมคะ
ครับก็อย่างเช่นห้องมหคภัณฑ์ล้านนาเนี่ยนะครับจะแสดงเกี่ยวกับงานประณีตศิลป์ครับซึ่งมีความเชื่อว่านำข้าวของมีค่าเนี่ยนะครับมาถวายเช่นทองแก้วแหวนนะครับแม้กระทั่งหินเนี่ยนะครับที่มีค่าเนี่ยมาแกะเป็นพระพุทธรูปก็จะได้บุญครับ
ไปในส่วนของข้าวของเครื่องใช้บ้างค่ะ
ครับก็อย่างเช่นขันหมากครับในบริเวณเวียงแก้วหรือในบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่ในอดีตนั้นนะครับก็มีการค้นพบขันหมากครับซึ่งมีอายุราว700ปีอาจจะร่วมสมัยของพญามังรายเลยก็ว่าได้ครับ
และมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ยังมีห้องผ้าซิ่น ผ้าซิ่นเนี่ยนะครับชาวล้านนาเราเนี่ยผู้หญิงจะนุ่งซิ่นนะครับซิ่นของชาวล้านนาเราเนี่ยถือว่ามีค่ามากนะครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาเนี่ยนะคะการนำเสนอของเราผ่านรูปแบบไหนคะเห็นมีหุ่นจำลองด้วย
ใช่ครับมีหุ่นจำลองก็เป็นโมเดลแสดงถึงวิถีชีวิตครับการทำกิจกรรมของคนในชุมชนเนี่ยครับ
ดึงเอาสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
มีครับเช่นอย่างวิดีโอ ครับการใช้ภาพจำลองครับ
ค่ะแล้วก็ภายในอาคารเนี่ยก็ตกแต่งให้เหมือนสถานที่จริงนะคะ
ใช่ครับ
รอบๆเห็นบอกว่าใช้ไม้สักด้วยใช่ปะคะ
มีการใช้ไม้สักอ่อนครับ
ก็งดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าการเรียนรู้ถึงรากเหง้าเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจแม้นุ่นไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งก็ภูมิใจไปด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาก็สามารถมาได้นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเปิดบริการทุกวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 17 น.ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชัยวัฒน์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีกับเราขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเราคุยเรื่องของสารโพแทสเซียมคลอเรตที่เกษตรกรเขาเอาไปช่วยในการเร่งดอกเร่งผลของลำไยและมันได้ผลทีนี้ปัญหาก็คือว่าเกษตรกรพี่น้องในจังหวัดทางภาคเหนือเชียงใหม่ลำพูนลำปางที่เขาปลูกลำไยเนี่ยครับหลายท่านทางกรมเองก็พยายามสำรวจแต่ไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยเก็บได้กันคนละเท่าไหร่ เขากังวลใจว่า บางทีสมมติซื้อมาแล้ว ปีนี้ถูก
อืมก็ซื้อเก็บไว้อา
ซื้อเยอะหน่อย ปีหน้าเดี๋ยวใช้อีก
อืม
แต่ตามระเบียบเขามีกำหนดโควต้าใช่ไหมท่าน ว่าหลังหนึ่งครัวเรือนรายหนึ่งคุณต้องไม่เก็บเกินเท่านี้เก็บเยอะอันตรายใช่ไหมฮะ เราจะไปรู้ชาวบ้านจะรู้ได้ไงว่าบ้านเรานี่มันเก็บเยอะไปไหมเนี่ยเรามี10ไร่เรามี20ไร่เรามี100โลเนี่ยเราเยอะไปไหม เราเช็คยังไงท่านอันเนี้ย
ครับก็อยากเรียนอย่างนี้ว่า สารตัวนี้เนื่องจากว่าไปอยู่ในการควบคุมของพรบควบคุมยุทธภัณฑ์นะฮะปี 30 เพราะฉะนั้นในเรื่องของจำนวนการเก็บเนี่ยถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วในหลักเกณฑ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่า1 รายไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ
แต่ผม ใช่ครับแต่ว่าผมอยากจะเรียนงี้ว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่มีการผลิตลำไยนอกฤดู
ครับ
เพื่อประกอบอาชีพเนี่ยนะครับว่าควรจะวางแผนการผลิต
ครับ
ก็มีส่วนที่จะต้องเตรียมสารตัวนี้นะครับก็ไม่ควรจะซื้อมาเก็บ
อืม อืม
กักตุนไว้
ครับ
ควรซื้อมาในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับสวนของตัวเอง
พอดี
ค่ะ
สำหรับปีนั้นๆ
สำหรับปีนั้นๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีวิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้อง
ค่ะ
ในขณะที่ยังไม่ใช้งาน
ครับ ครับ
ค่ะ
เหตุที่ว่าต้องวางแผนการผลิตโดยไม่เก็บกักตุนเนี่ย1สารก็จะไม่แข็ง
ค่ะ
อืม
2ก็ไม่ต้องไปซุ่มเสี่ยงกับการที่เราต้องไปเฝ้าระวังสาร
ครับ
อา
ถึงเวลาก็นำมาใช้ให้หมด
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วในเรื่องของการเก็บ สถานที่การเก็บ
ครับ
ก็ควรจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
อืม
ของกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งเราถอดออกมาแล้วเนี่ยหลักใหญ่ใจความก็คือว่า1อากาศถ่ายเทดี
ครับ
อืม
อืม
2ต้องไม่มี
ชั้นเดียว
ความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของประกายไฟหรือใกล้กับจุดที่จะเกิดไฟเช่นไม่ควรอยู่ใกล้กับบริเวณที่มีหญ้าแห้งมากๆหรือกองฟางหรือเป็นวัสดุแห้งๆหรือมีสายไฟมาพาดผ่านอย่างนี้ไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไฟฟ้าเนี่ยเดินมาในโรงเรือนไม่ได้
ก็ไม่ควรจะเดินไปลงเรือด้วยซ้ำไปเพราะอาจจะมีประกายไฟเกิดขึ้นได้
โรงเก็บ ครับ แวบเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็
ครับ
อาเปลี่ยนค่ะ
ตัวที่ 3ก็คือวัสดุในนั้นเนี่ยไม่ควรจะเก็บปะปนกับตัวอื่นซึ่งอาจจะเกิด
อ๋อ
เป็นเชื้อเพลิงหรือเป็นปฏิกิริยาแล้วก็ไม่ควรวางไว้ใกล้กับสารอินทรีย์
ปฏิกิริยาเนี่ยเออ
เห็นบอกว่า
หลายๆประเภท
ห้ามมี2ชั้นด้วย
ใช่ครับต้องเป็นชั้นเดียว
ต้องชั้นเดียวชั้นเดียวหมายถึงโรงเรือนชั้นเดียวห้ามซ้อน
อันนี้
อืม
อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ห้ามเป็นโรงเรือน2ชั้นเป็นชั้นเดียวแล้วมีอากาศถ่ายเทได้
ค่ะ
ที่2ชั้นห้าม 2ชั้นเพราะอะไรฮะมันอึดอัดไปหรือมันหนาแน่นเกินไปหรือมัน
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจเจตนารมณ์ตรงนั้นนะฮะเพียงแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่เราได้ศึกษามาจากหลักเกณฑ์ของการเก็บรักษาในพรบควบคุม
ครับ ครับอากาศต้อง
ค่ะ ค่ะ
ยุทธภัณฑ์
โปร่งต้องโฟลว์
ค่ะ
ใช่ครับ
ห้ามทำไปสูบบุหรี่ไปอันนี้ข้อมูลเนี่ยเกษตรกรปรึกษาทางกรมวิชาการเกษตรก็จะให้ข้อมูลได้
ครับ
แล้วถ้าสมมติวันนี้คุณผู้ชมดูรายการแล้วเฮ้ย โหเราตุนมาตั้ง200กิโลเรามีอยู่20ไร่เราตุนไว้เผื่อปีหน้าเราตุนเยอะทำไงอะท่าน เราเสี่ยงไหมเนี่ย
ต้องเอาไปฝากเพื่อนๆสวนข้างๆอย่าเพิ่งไปซื้อกระจายไปก่อนครับ
เราตุนไว้เยอะฮะ กระจายไว้
ค่ะ
กระจายไป
ค่ะ
เพราะเสี่ยงตายไหมเสี่ยงตายเสี่ยงชีวิต
ใช้ก่อน ก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะถ้าเกิดเก็บรักษาไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่โดยสรุปแล้วสารตัวนี้ทางกรมวิชาการเกษตรก็แนะนำให้ใช้ได้ใช่ไหมคะแต่ต้องใช้อย่างถูกวิธีแต่ประชาชนก็คงต้องถามเป็นคำถามสุดท้ายประชาชนอย่างผู้บริโภคอย่างเราถ้ารับประทานลำไยที่ใช้สารเร่งดอกเร่งผลตัวนี้ขึ้นไปมีปฏิกิริยามีผลอะไรกับร่างกายที่ในเชิงลบบ้างไหมคะ
ครับเราแนะนำ ครับจากการวิจัยของเราเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนตอนแรกว่าเราเนี่ยมีประกาศชัดเจนว่าเราอยากจะให้สาร
ค่ะ
โพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย15ไม่เกิน 15% ผสมสารหน่วงแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ได้วิจัยควบคู่ไปด้วยว่าการใช้สารตัวนี้หลังจากใช้แล้วจะไม่เกิดผลกระทบในเรื่องของสารตกค้างในลำไยอันนี้เราศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นคนกินได้
ก็อยากจะเรียนความเพื่อความมั่นใจ
ก็มั่นใจแต่เกษตรกรก็วอนขอแล้วกันนะคะใช้ระวัดระวังของตัวเองด้วยนะคะค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านรองครับ
ค่ะท่านค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับให้เกียรติร่วมรายการนะฮะขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมคุณผู้ชมท่านไหนสนใจข้องใจเราเก็บถูกหรือไม่ยังไงติดต่อไปกรมวิชาการเกษตรนะครับเพราะว่าผลผลิตให้ผลดีก็จริงแต่ว่าเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตถ้าท่านเก็บผิดวิธีมีประกายไฟถึงตายนะครับมันระเบิดได้อย่างที่ปรากฏเป็นข่าวมาแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณ
ถามถึงปัญหาที่ข้าข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ
ร่วมโหวตตำแหน่งนางงามขวัญใจมหาชน